Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. ต่อเลยผมนะครับ Happy birthday, happy birthday. อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดล่วงหน้า Vonthongchai ขอบคุณเค้กจากร้านเตยนะครับการบินไทยด้วยครับ โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะ อยากเดี๋ยวก่อนที่จะตัดเนี่ยผมเองอยากจะให้พี่ต้นอยู่ฝั่งนี้แล้วก็พี่ๆที่เป็นช่างภาพทั้งหมดนะครับขึ้นเวทีเลยครับแล้วก็เราจะได้เห็นทุกคนที่นี่เยอะๆนะครับ พี่ๆทั้งหมดทุกๆคนครับขยับมาใกล้ๆกันเลยครับเชิญครับ พี่ต้นอยู่ตรงนี้ครับคุณแม่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงไหนนะจังหวะตอนนี้นะฮะขออนุญาตนะครับตรงนี้นะครับ ยืนนะครับ บนเวทีได้เฉพาะในส่วนของคนที่มีกล้องนะครับสำหรับสื่อมวลชนแล้วก็พี่ๆนะครับ
ดาวต้องลงในเรื่องล่าง
เดี๋ยวจะให้
ใครจะอยู่หน้าต้องลงล่างนะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ ตั้นอยู่ตรงกลางครับ ตั้นกับแม่อยู่ตรงกลาง ตรงดอกไม้คนละดอกเลย
เดี๋ยวจากตัดเค้กเสร็จก็จะมีตัวแทนนะครับมอบของพี่ต้นด้วยนะครับ
ยังมาไม่ครบเลยข้างหลังเร็วด่วน
เร็วครับ
เข้ามาเลยครับคิดเข้ามาเลย
แล้วรอ Happy birthday to you ป้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ป้า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาละครับ เย้ หาเนี่ยใช่เธอรอก่อน เอาเลย
เอาแบบหัวใจได้ไหม
หัวใจนะฮะ
ยกเลยครับยกเลยครับยกเลยครับ ยังเห็นไม่ครบครับ
ไม่เป็นไรค่ะแต่
<laughs> อ่ะปั้นขอหัวใจด้วยนะ
สรังเฮสรังเฮ
ปั้นขอหัวใจด้วยนะ
สรังเฮ one two three
เอ๊
one two three อ่ะพร้อมแล้วนะจะตัดเลยตัดเลยให้พี่ต้นตัดเลยนะ เอาเล็งองศาหน่อยนิดดาด้วย เอาเลยนะฮะเล็ง
แต่ไม่เห็นน้องนะเห็นแต่เค้กนะ
เย้ เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆตัดต่อเลยแล้วกันนะครับ
ตั้นเงยหน้าหน่อยครับตั้นครับ
เดี๋ยว
ตั้น
รบกวนชิ้นแรกให้หมอม้าก่อนได้ไหมฮะอยากให้หมอม้าอยากตัดชิ้นแรกให้คุณแม่ก่อนได้ไหมครับ
ให้เงยค้างไว้ก่อนเงยค้าง
ฮะ ขออนุญาตให้คุณแม่ถือด้วยผมอยากได้ภาพนี้มาก เอาพี่ต้อมอบให้คุณแม่เลย เอาเลยครับข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมาทำหน้าหัวใจได้เร็ว one two three
เดี๋ยวขออีกทีครับคุณแม่ค้างไว้หน่อยท่าเมื่อกี้ขอท่าเมื่อกี้ค้างหน่อย ขอหอมขอหอม
ตอนนี้นะเราจะมีตัวแทนนะครับจากพวกเราทุกคนนะคือพี่แดงจะมามอบของให้กับพี่ต้นครับเป็น ของขวัญจากพวกเราทุกคนนะครับจากพี่แดงนะครับจะพี่ต้น